โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้ครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปแรก 3 คู่ก็มาจาก2ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลา 3 ทุ่มก่อนครับเกาโชสลาอิตาลีฟิออเรนติน่ารองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานรองจ่าฝูงนะครับฟิออมี 13 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอลาซิโอมา 2-2 ครับตัวหลักชุดนี้ก็โรนัลโดมันดราโกราคุมตรงกลางนะครับข้างหน้าโรเบโตปิกโคลีมอยส์คีนครับในขณะที่เอซีมิลานเนี่ยก็ต้องพยายามทำแต้มไล่จ่าฝูงอินเตอร์มิลานต่อไปนะครับตัวหลักๆก็เริ่มกลับมานะครับลูก้าโมริชอาเดียงราบิโอนซาเลมาเกอร์ข้างหน้าเลอัลพูลิสิตพวกนี้ครับเจอกันนัดแรกมิลานเปิดบ้านชนะมา 2-1 ตามหน้าเสือสูสีเขาอาจจะมองมิลานยังบุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับพี่เอกมองว่าฟิออภาพรวมฤดูกาลนี้แย่จริงๆนะครับอาจจะมีมาฟื้นในช่วงท้ายๆเหมือนกันแต่ดูแล้วต้าน AC มิลานของแม็กซ์อเลกรียากครับวัดใจ AC มิลานพี่เอกมองว่าจะถึงกับบุกชนะเลยครับคู่นี้เชียร์มิลานนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมา 4 ทุ่ม 15 ครับไปดูลาลิก้าสเปนเลบันเต้รองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอเอสปันยอนอันดับ 5 เลบันเต้มี 13 แต้มเกมล่าสุดฟอร์มดีเกินคาดนะครับบุกถล่มเซบีย่า 3-0 ครับอีเกโรซาด้ากับคาร์ลอสอาบาเลสนัดที่แล้วทำประตูนะครับหน้าเป้าเป็นอีบันโรเมโรเจอกับเอสปันยอน 33 แต้มเกมล่าสุดฟอร์มสะดุดแพ้บาร์เซโลนาคาบ้านมา 0-2 นะครับอูโกกอนซาเลสปอโลซาโนคู่หน้าเอดูเอ็กโปซิโตกับยาเอ็นเฟอร์นันเดสครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนในเซกุนด้านะครับตอนนั้นเอสปันยอนชนะไปกลับในบ้าน 2-1 เกมเยือน 4-1 คู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงคือเลบันเต้เนี่ย2นัดหลังสุดมาฟื้นนะครับชนะ 1 แพ้ 1 ในขณะที่เอสปันยอนก่อนหน้านี้ชนะมา 5 เกมติดเพิ่งจะมาแพ้บาร์เซโลนาภาพรวมยังชอบเอสปันยอนมากกว่านะครับพี่เอ็ดมองว่าหน้าวัดใจเอสปันยอนแย่สุดคือเสมอครับไม่เสมอก็บุกชนะเลยเชียร์เอสปันยอนนะครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครับเซไลคู่หนึ่งเวโรนาอันดับ 18 จะเปิดบ้านเจอกับลาซิโอเวโรนามี 13 แต้มเกมล่าสุดเซอร์ไพรส์เลยครับบุกไปยันเสมอนาโปลี 2-2 แบบเกือบชนะด้วยนะครับตัวหลักๆก็มาตินเฟเซ่นัดที่แล้วยิง 1 ลูกเอมิเนล บอนโน่ด้วยนะครับก็ยิง 1 ประตูออบานนะครับโรเบโตกายาดินีอามินซาพวกนี้ครับตัวหลักในขณะที่ลาซิโอ 25 แต้มเกมล่าสุดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับฟิออเรนติน่ามา 2-2 นะครับแถมมัตเตียซักคันยี่คืนนี้ติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับตัวหลักก็มาติโอเกนดูซี่ดานิโลคาทาวดี้ครับข้างหน้าก็เหลือกุตาฟอีซักเซนเปโดรตัวเก่านะครับเจอกันนัดแรกลาซิโอเปิดบ้านถล่ม 4-1 ตามหน้าเสือเขามองลาซิโอบุกมาเป็นต่อแม่แต่พี่เจตมองว่า ช่วงนี้ลาซิโอฟอร์มแย่ 4 นัดหลังสุดไม่ชนะใครนะครับมาเจอเวโรนาที่กำลังมั่นใจครับโดยเฉพาะเกมที่แล้วเกือบน็อกนาโปลีถึงถิ่นเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจเวโรนาในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่ AC มิลานเอสปันยอนและเวโรนาขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย